ถึง 32.75 ก็ทิศทางบาทก็ยังไม่ได้เห็นทรงมาอย่างเงี้ยประมาณ 2-3 วันละ แต่อ่อนค่ามาในระยะเวลา 10 วันเนี่ยอ่อนค่าขึ้นมาประมาณสัก70 สตางค์เพราะว่าเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่
ใช่ครับ
32.0506 อะค่ะ
ครับก็เงินบาทอ่อนตัวลงมามากนะฮะก็มีส่วนช่วยดันราคาทองคำไว้ไม่ให้ลดลงต่ำเกินไปนะครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้ธปท.ก็มีประกาศออกมาว่าถ้าบาทอ่อนมากๆก็คงอาจจะเข้ามาควบคุมค่ะนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้บาทหยุดอ่อนด้วยหรือเปล่าค่ะ
ก็น่าจะมีส่วนนะแบงก์ชาติเราก็เข้าแทรกแซงว่างั้นเถอะนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ให้บาทอ่อนเร็วจนเกินไปวันคริสต์มาสวันนี้ คุณพวรรณดูตลาดทั่วโลก ค่อนข้างเงียบเหงาหรือเปล่าครับ
นิ่งนะคะนิ่งจนถึงขยับมาได้ 2-3 เหรียญเองปิดตลาดเมื่อวานนี้อยู่ 1,203 แล้วก็ไปทำไฮอยู่ 1,204 กว่าๆไม่ถึง 5 ก็นิ่งมากอะค่ะแทบจะไม่ขยับเลยโดยส่วนใหญ่ตลาดเอเชียจะมีการเปิดทำการจนถึงประมาณสักบ่ายสองนะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นยุโรปกับอเมริกาก็ปิดเริ่มทำการอีกทีหนึ่งก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้อะค่ะตอนสักตี 5ก็เริ่มทำการใหม่เพราะฉะนั้นเองโดยส่วนใหญ่ก็คงไม่แกว่งเลยเชื่อว่าคงอยู่ระดับนี้ค่ะ
น่าจะยังทรงๆคิดโก้นี่ก็ขีดเส้นแดงยาวเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ วันนี้คงไม่มีการเทรดนะคะเพราะว่าถ้าถามว่าที่ระดับตรงนี้มันก็ค่อนข้างสูงถ้าเรายังมองเป็นเทรนขาลงอยู่แต่ถึงวันที่26จนถึง30เนี่ยก็เชื่อว่าตลาดคงบางมากการขับเคลื่อนของทองคำคงอยู่ในกรอบแคบๆค่ะ
ก็ ก็ยังไม่น่าจะไปไหนนะฮะคุณพวรรณดูว่าหลังปีใหม่ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเนี่ยทองคำจะมีโอกาสดีดขึ้น เขาเรียกอาจจะมีเป็น January Effect หรือว่าเป็น New Year Effect อะไรนี่คิดว่ามีโอกาสบ้างไหมครับ
คือถ้าดูย้อนหลัง หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทุกๆต้นปีเนี่ยทองคำก็จะค่อยๆไต่คือเชื่อว่า นักลงทุนหรือ hedge fund ทั่วไปโดยส่วนใหญ่พอธันวาประมาณสัก20ธันวาเขาก็เริ่มปิดสถานะกันแล้วก็ทยอย ปิดบุ๊กกันเพราะนั้นเองเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ขายก็ซื้อก็ทำให้ตลาดมันนิ่งกันนะคะแต่พอมาช่วงต้นปีก็เริ่มการเปิด position กันใหม่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยโดยส่วนใหญ่เกือบทุกปีนะคะ
ครับ
มกราจะเป็น ช่วงที่จะเป็นเทรนขาขึ้นค่ะ
ขาขึ้นนะฮะเพราะนั้นก็
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเผื่อ ใครคิดว่าพอมีเงินเหลือนะฮะได้โบนัสเยอะ6เดือน10เดือนนี่ จะแบ่งปันมาซื้อทองคำไว้บ้างนี่คิดว่าจะเหมาะสมไหมครับคุณพวรรณครับ
ก็เป็นช่วงกำไรระยะสั้นก็เชื่อว่ายังพอทำได้อยู่นะคะแต่ หลายค่ายก็ประเมินว่าต้นปีหน้าเนี่ยไตรมาสหนึ่งจะเป็นช่วงไฮนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยไม่ว่าจะซื้อกันที่จุดไหนแล้วสามารถทำกำไรได้ก็ควรจะออกมาก่อนแล้วรอซื้อที่จุดโลเพราะว่าก็มีหลายๆค่ายก็ประเมินว่าโลสุดเนี่ยไม่ถ้าหลุด 1,180 ไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เห็น
อืม
1,100 ถ้วนๆหรือ 1,000 นะคะ
โอ้ อืมยังโชคดียังไม่หลุด1,180เหรียญนะฮะ
ยังค่ะยัง
โอ้ตรงนั้นเป็นโลเป็น 3 year low เลยนะฮะอ่า
คือถ้าวัดตามไฟโบนัชชีมันจะว่างตั้งแต่ 1180 ลงมาถึง1100แถวนั้นเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เรียกว่าเป็นหลุมดำเลย
ค่ะ
<laughs> ไม่ควรจะให้หลุดเด็ดขาดนะตรงนั้นต้องยันไว้สุดชีวิตนะ
ค่ะ
ครับก็ในช่วงคริสต์มาสปีใหม่นี้นะครับอยากให้คุณพวรรณประธาน YLG ได้กรุณา อวยพรแด่แฟนๆวิเคราะห์ข่าวร้อนของเราหน่อยครับคุณพวรรณครับ
ค่ะขอให้แฟนวิเคราะห์ข่าวร้อนมีความสุขความเจริญคิดอะไรสมความปรารถนาคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองคิดถึงแฟนก็คงได้แฟนนะคะ แล้วก็ขอให้เที่ยวให้สนุกแล้วกลับมาเริ่มบู๊กันใหม่ปีหน้าค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณพวรรณมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม Merry Christmas ครับ
Merry Christmas ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับเอาละครับนั่นก็เป็นคุณพวรรณนววัฒนทรัพย์นะครับเราก็ ขอ Merry Christmas แด่แฟนๆทุกท่านเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะครับแล้วก็เบรกหน้าเรามีแขกรับเชิญนะครับจะได้สนทนากันนะครับก็เช้าวันนี้ทางคปท.เขาไป บุกยึดสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงอีกแล้วเนี่ยนะฮะแล้วจะสมัครรับเลือกตั้งกันได้ไหมเราจะมีพรรคเล็กพรรคหนึ่งนะฮะมาพูดคุยกันนะครับว่าแนวโน้มอะไรต่างๆนี่จะเป็นอย่างไรแล้วการเลือกตั้งจะยังคงเดินหน้า